สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผมอ่า อี พี นี้นะครับผมเป็นพี่หมีสอนกลนะครับหลังจากที่ตัวพี่หมีเองเนี่ยได้พิมพ์ถามไปน้องๆในชุมชนนะในชุมชนของ Magic Bear นะครับว่าเฮ้ยถ้าพี่หมีสอนกลง่ายๆเนี่ยเอ่อเป็นคลิปต่อไปเนี่ยเป็นแบบกลง่ายๆต้องบอกก่อนนะว่าบางกลอาจจะมีซ้ำบ้างอะไรบ้างเงี้ยน้องๆสนใจกันไหมนะผมโดยเสียงส่วนใหญ่ตอบมาว่าสนใจนะผมอยากให้สอนรวมแบบว่าเป็นซีรีส์กลง่ายๆก็คือทำเป็นแยก playlist ไว้เลยนะ แต่เที่ยวนี้เนี่ยก็มีน้องๆบางส่วนนะที่บอกว่าเฮ้ยพี่หมีครับอยากจะให้เอากลเก่าที่เคยสอนแล้วเนี่ยเอ่อ เอามารวมเป็น playlist แยกได้ไหมนะผมต้องสารภาพตรงๆเลยนะครับว่า สอนไปเยอะมากจนไม่รู้ว่ากลไหนเนี่ย มันเป็นกลเล่นยากหรือเล่นง่ายนะเพราะเนื่องจากพี่หมีไม่ได้ไม่ได้เขียนไว้ใน description ว่าเฮ้ยกลนี้เหมาะมือใหม่มือเก่าอะไรหรือเปล่านะโอเคไหมก็เลยขออนุญาตน้องอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าคลิปที่จะสอนต่อจากนี้ก็คือบางกลอาจจะมีซ้ำบ้างนะครับผมก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้เลยเนาะแต่ ถ้าบางถ้ากลไหนไม่ซ้ำเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกพี่หมีได้ว่าให้พี่หมีครับกลนี้ไม่เคยสอนนะโอเคไหมแต่ทุกกลที่มีสอนจากนี้เนี่ยพี่หมีจะแยก playlist ไว้ให้โดยเฉพาะเลยนะครับว่ากลนี้เหมาะสำหรับมือใหม่เลยนะครับผมก็มือใหม่ความความหมายของมือใหม่คืออะไรก็คือน้องๆแค่ จำขั้นตอนทุกขั้นตอนของพี่หมีได้เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้องๆก็จะเล่นได้เอฟเฟกต์แบบนี้นะครับผมอ่ะวันนี้มาอีกหนึ่งกลนะครับผมไม่แน่ใจว่ากลนี้เคยสอนไหมนะแต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยกลนี้ไม่เคยสอนเพราะไม่คุ้นตาเลยนะครับผมอ่ะเริ่มแรกพี่หมีก็ทำการเอ่อคลิกกรีดไพ่ก่อนนะครับผมบางส่วนกรีดก่อนชึบ โอเคนะครับเที่ยวนี้เนี่ยพี่หมีจะสุ่มไพ่มาสักประมาณสิบใบนะครับผมโดยที่เราเอาจากข้างบนแหละนะครับผม เก้า สิบโอเคนะครับส่วนที่เหลือตรงนี้เราจะไม่ใช้เราก็จะเอาออกไปนะครับอ่ะสิบใบนะครับผมก็จะสุ่มๆคละมาประมาณนี้นะครับเที่ยวนี้เนี่ยอย่างแรกเราก็ทำการคละไพ่ก่อนนะผมอ่าทำการคละไพ่สับไพ่ไปก่อนนะผมชึบ ชึบชึบอ่าตัดไพ่สักเล็กน้อยนะผมเที่ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่หมีจะให้คนดูที่เขาเล่นมีส่วนร่วมนะครับผมโดยการที่หมีบอกว่าเดี๋ยวจะให้คนดูสับไพ่แต่ถ้าถ้าจะไปสับไพ่แบบวิธีเดิมอย่างเงี้ย ก็ดูปกติไปนะผมต้องสับไพ่แบบนักมายากลนะผมโดยที่พี่หมีทำให้เขาดูแบบนี้นะสิบใบนะสมมติเขาจะวางเขาจะวางเขาจะสลับเมื่อไหร่ก็ได้นะเขาจะสลับหมดเลยก็ได้นะผมสลับสลับงี้วางวาง แล้วแต่เขาเลยนะผมสมมุติว่าอ่ะคนแรกคนดูคนแรกพี่หมียื่นคนดูคนแรกทำนะผมก็จะบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเขาลองทำดูเขาจะวางถ้าเขาจะสลับ วางวางวางสลับ สลับอ่ะอันนี้นะผมอ่ะทีนี้พี่หมีก็ยื่นให้อีกคนดูอีกสักหนึ่งคนนะผมอ่ะทำเหมือนกันนะผมเขาก็จะอ่ะวางสลับ สลับสลับ วางวางวางสมมุตินะอ่ะโอเคหลังจากที่คนดูทำการคล้าไพ่พี่หมีสุ่มไพ่สิบใบมามีทั้งการสับมีทั้งการตัดนะผมก็ทำให้มันยากกว่านั้นคือการแจกแยกเป็นสามกองแบบนี้อีกสักหนึ่งที นะครับผมชึบโอเคไหม แล้วก็รวมกันอีกทีหนึ่งเที่ยวนี้ไพ่เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างเละกันเลยทีเดียวตั้งแต่เราสุ่มไพ่มาทำการสับทำการเอ่อคละตัดนู่นนั่นนี่มาเยอะแยะไปหมดเลยนะผมเราก็จะตัดอีกสักหนึ่งทีนะครับผม อ่าแล้วเราก็เอ่อตัดอีกสักหนึ่งที นะครับ แน่นอนไพ่เนี่ยจากที่มันสุ่มๆมาเละๆเทะเนี่ย ให้คนดูทั้งเป็นคนสับเองบอกเองนู่นนี่ ทุกคนทำด้วยกันหมดแต่น้องเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไหมหรือเชื่อเรื่องความบังเอิญไหมเออช่วงนี้ความบังเอิญนะผม บังเอิญยังไง ดูนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ใบ แรกจนถึงใบที่สิบเนี่ยทุกใบ จะเรียงกันสิบเบอร์ แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกลชุดนี้กันเลยนะครับผมว่ากลชุดนี้เล่นยังไง โอเคนะสำหรับวิธีการเล่นกลชุดนี้นะครับผมแน่นอนนะครับว่าไอ้ตรงกองตรงตรงตอนแรกที่หมีเอามาเซตไว้อย่างเงี้ย อันนี้คือหลอกนะผมกลชุดนี้ต้องมีการเซตไพ่สักนิดนึงก่อนเล่นนะน้องๆอ่ะแต่ถามว่าถ้าเราเซตเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันเนียนนะครับก็คือแกะจากกล่องมาแล้วก็หยิบเลยสิบใบง่ายๆดีนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูกันนะครับว่าเล่นยังไงอย่างแรกเนี่ยให้น้องสุ่มไพ่ออกมาโดยที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแบบนี้ก่อนนะผมแบบนี้ก่อนนะโอเคไหมอ่ะหลังจากนั้นนะครับก่อนที่น้องๆจะเล่นนะให้น้องทำการแจกไพ่เป็นสามกองแบบนี้ครับ ทีแรกก่อนเลยนะชึบ โอเค พอแจกเสร็จปุ๊บให้น้องทับกันแบบนี้นะครับผม เซตไพ่เสร็จแบบนี้แล้วนะครับก็คือจะการเป็นการเซตไพ่แบบนี้อันนี้คือเสร็จแล้วนะโอเคไหม น้องๆสามารถจะเซตแบบนี้ก่อนเลยก็ได้นะผมก็คือ สิบ เจ็ด สี่ เอ แปด ห้า สอง เก้า หก สาม จะเซตแบบนี้ก่อนก็ได้หรือจะทำการเซตแบบที่หมีบอกนะผมเรียงหนึ่งถึงสิบก่อนแล้วก็มาแจกสามกองแล้วก็ทับแบบไหนก็ได้แล้วแต่น้องสะดวกนะครับผมอ่ะอันนี้คืออาจจะจำไว้ก่อนนะพี่หมีไม่แน่ใจว่าระยะกล้องนี้มันไกลไปไหมนะโอเคไหม อ่ะ นะครับอันนี้คือเซตแบบนี้ก็ได้หรือจะเรียงหนึ่งถึงสิบแล้วก็มาแจกสามกองทับกันอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นให้น้องเนี่ยเอาสิบใบชุดนี้นะครับผมทับไว้กองบนสุดชุบของไพ่นะครับผมก็คือเราเตรียมก่อนเล่นนั่นแหละนะครับแล้วเราก็ทำการเอาไพ่ใส่กล่องไว้นะครับอ่ะพอหลังจากที่เราจะเริ่มเล่นเนี่ยเราก็หยิบไพ่ออกมาสิบใบนะเราบอกคนดูว่าเดี๋ยวเราจะสุ่มไพ่มาจำนวนหนึ่งแล้วกัน เราจะชอบเจอคนดูประเภทที่ชอบพูดว่าไพ่ไม่ครบเล่นได้ไหมอ่ะเราเคยเจอไหมถ้าเราเคยเจอนะกลชุดนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะ น้องๆก็บอกว่าสุ่มมาก่อนสิบใบนะผมอ่ะก็สามโดยการสุ่มเนี่ยไม่น้องๆจะไม่มีการดิวไพ่แบบ reverse สองนะไม่ไม่แจกงี้นะโอเคไหมก็คือเรานับบนมือนะสาม หก เก้าแล้วก็อีกหนึ่งใบสิบแล้ววางไว้เลยนะครับผมส่วนตรงนี้เราจะไม่ใช้เราก็ออกไปเลยนะครับผมอ่ะ เที่ยวนี้เนี่ยพอตรงส่วนนี้ออกแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนครับน้องให้น้องเนี่ยหงายไพ่โชว์คนดูขึ้นมาก่อนนะว่าไพ่มันคละกัน ถ้าน้องๆหงายให้เขาจำภาพจำว่าไพ่มันเละเนี่ยสังเกตไหมครับง่ายๆนะถ้าเราไม่รู้เนี่ยว่าไพ่มันเละๆแบบนี้คนดูเขาจะไม่เก็ตนะครับว่าเฮ้ยเออสิบใบมันก็เละๆเขาจะไม่รู้ว่าในเนี้ย มันมีหนึ่งถึงสิบโอเคไหมเขาก็จะเห็นว่าเออไพ่มันคละกันนะครับผมอ่ะโอเคเที่ยวนี้นะครับผม หลังจากที่น้องได้ไพ่มาสิบใบแล้วเนี่ยขั้นตอนนะครับผมน้องๆสามารถตัดได้เป็นแบบ single cut แบบนี้นะครับผมแต่จะไม่สามารถตัดหลายๆกองได้นะโอเคไหมอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นการ false shuffle นะผม false shuffle เนี่ยพี่หมีเคยสอนไว้ในกลเก่าๆพี่หมีแล้วนะครับผมวิธีการสอบวิธีการสับหลอกๆนะคือแบบนี้นะครับผมอาจจะดึงสองใบบน มาอยู่ข้างล่างสองใบล่างนะครับเลื่อนมาอยู่ข้างบน สองใบบน ลงไปอยู่ข้างล่างแล้วก็ทั้งหมดขึ้นมาอยู่ข้างบนแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นการสับหลอกนะเวลาน้องทำเร็วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมลงลงล่างล่างขึ้นบนบนลงล่างอะไรแบบนี้ เวลาทำเร็วมันก็จะเหมือนเราคละกันนะครับแบบนี้เห็นไหม มันก็จะเป็นเหมือนมือใหม่อ่ะเหมือนเหมือนมือสมัครเล่นที่เพิ่งหัดเล่นกลแต่สับไพ่ไม่ค่อยคล่องอ่ะอ่ะเห็นไหมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อันนี้สามารถทำได้นะแต่น้องๆจะไม่สามารถทำ overhand shuffle ได้ทั้งสิ้นห้ามเด็ดขาดนะครับผมอ่ะโอเคหลังจากนั้นนะครับผมวิธีการที่น้องทำให้คนดูแจกสลับเนี่ยครั้งแรกนะผมต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์เนี่ย ดีที่สุดก็คือทำการแจกสลับแบบนี้สามครั้งนะผมย้ำว่าสามครั้งนะมากกว่านั้นไม่ดีนะน้อยน้อยไปก็ไม่โอเคนะเพราะงั้นสามครั้งดีที่สุดครั้งแรกคือเป็นครั้งที่นักมายากลทำให้คนดูดูนะครับผมก็คือเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราทำการสับไพ่แต่ถ้าจะไม่สับแบบเมื่อกี้มันดูยากใช่ไหมเดี๋ยวถ้าทำแบบนี้แล้วกันนะผมก็คือเดี๋ยวให้ A นะเดี๋ยวเดี๋ยวนะเราทำให้ดูก่อนนะอ่ะอาจจะทำอย่างนี้ครับผมถ้าเราแจกก็วางบนโต๊ะทีละใบอย่างนี้อ่ะถ้าเราสลับก็คือสลับไพ่สองใบแล้วก็วาง นะครับเหตุผลทำไมสลับแบบนี้มันต้องวางถ้าน้องสังเกตดีนะแจกเนี่ยก็คือแจกลงไปหนึ่งใบคำว่าสลับเนี่ยสลับก็คือเราเลื่อนมาเสร็จปุ๊บเราเอาใบเนี้ย ลงไปอยู่ข้างล่างใบนี้ซึ่งความหมายก็คือเหมือนเราแจกสองใบอ่ะ น้องเห็นภาพใช่ไหมแจก แจกพอสลับเนี่ยเห็นไหมจริงๆตาหลับสลับเนี่ยมันต้องเอาใบนี้ลงก่อนแล้วค่อยไปนี้ทับถูกไหมครับแต่พอเราบอกสลับปุ๊บเราทำการเอาหลอกแบบนี้สลับลงล่างปุ๊บแน่นอนครับ กล ที่มีการสลับไพ่แบบนี้คนดูเขาจะเข้าใจว่านี่คือการสลับไพ่ของเขาแล้วก็เราแจกสลับแล้วนี่นะครับผมอ่ะแล้วเราก็ยื่นให้คนดูทำนะครับผมแน่นอนจังหวะนี้คนดูเขาอาจจะทำไม่ค่อยคล่องนะผมแล้วก็ยื่นเสร็จปุ๊บคนดูเขาก็จะแจก พอเขาสลับภาพที่เขาจำสลับเขาจะจำสลับแบบเราเขาเลื่อนแบบนี้แล้วเขาก็ทิ้งไปพร้อมกันเห็นไหม สลับเหมือนกันนะครับผมสลับปุ๊บแบบนี้สลับปุ๊บ แจกแจกแจกย้ำนะครับว่าต้องทำวิธีนี้ทั้งหมดสามครั้งนะสามครั้งอันนี้ครั้งที่สองนะอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าน้องไปเจอเอ่อเหมือนแบบว่าถ้าบางคนเขากลัวทำไม่เป็นเนี่ยให้เราทำเลยเราก็จะแค่เขาพูดก็ได้นะว่าใบนี้แจกสลับครับอ่ะเขาบอกแจกแจกสลับ สลับ แจกสลับแจกอะไรแบบนี้นะโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกกันนะครับว่าวิธีนี้ทำทั้งหมดสามครั้งหลังจากทำเสร็จนะครับผมให้น้องๆทำการ แจกไพ่ออกเป็นสามกองแบบนี้ครับ นี่ นะครับผมแน่นอนภาพในหัวเขาจะเห็นว่าภาพไพ่มันคละกันเละเทะหมดเลยครับแล้วเราก็จะเอากองจากซ้ายทับไปขวาแบบนี้นะครับผม เที่ยวนี้จังหวะนี้สำคัญนะครับหลังจากที่น้องรับไพ่ขึ้นมาบนมือเนี่ยให้น้องทำการหมุนไพ่สักเล็กน้อยแบบนี้นะผมหมุนหมุนเพื่ออะไรเราต้องการดูใบล่างสุดนะว่าเป็นเลขอะไรนะครับผมสมมุติว่าเลขสองเนี้ยเราก็อาจจะทำการตัดไพ่นะผมก็คือใช้นิ้วโป้งเนี้ย riffle ไพ่มาแบบนี้สองใบนะครับผมแล้วก็บอกว่าจะตัดไพ่หนึ่งทีนะครับผมปุ๊บแบบนี้ถามว่าตัดแบบนี้เพื่ออะไรมันเป็นการที่ณตอนนี้ไพ่ในมือจะถูกเรียงกันแบบนี้นะครับเห็นไหมก็คือจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแบบนี้นะครับผมแต่เราต้องการให้ใบแรกเปิดมาเป็นเอสก่อนเลยนะผมก็คือเราก็ทำการดูก่อนว่าให้ตะแคงใบล่างไปเลขสองนี่พี่หมีก็จะทำการเอาไพ่นะผม ปล่อยครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแบบนี้แล้วก็แต่มุมบนจะเป็นแบบนี้นะแต่ถ้ามุมนักมายากลด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะผมใบที่หนึ่งใบที่สองแบบนี้แล้วทำการตัดอีกสักหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ตัดไป single cut ปกติเสร็จแล้ว โอเคไหม ในแง่กลับกันครับถ้าเกิดสมมติน้องหมุนมาเจอเลขสิบเลยถ้าหมุนมาเจอเลขสิบเลยนะไม่ต้องทำอะไรครับ perfect โอเคไหมถ้าหมุนมาเจอหนึ่ง เลข ace เหมือนกันเลยนะครับผมก็อาจจะบอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวผมเอาใบล่างหนึ่งใบเนี่ยทับมาข้างบนอีกทีหนึ่งสับเป็นเคล็ดอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเจอเลขอื่นเลขห้าแล้วแต่เราก็ลองตัดไปเรื่อยๆนะครับผมตัดมาปุ๊บแล้วก็หมุนดูนึงอะไรเงี้ยถ้าข้างล่างเป็นเลขเก้าน้องๆก็อาจจะทำการเอาใบเนี้ยเวฟข้างบนแล้วก็ลงข้างล่างหนึ่งที ตรงนี้อิสระที่น้องๆทำเลยครับจะทำแบบไหนก็ได้แต่ผลลัพธ์ที่หมีต้องการก็คือใบล่างสุดจะต้องเป็นเลขสิบโอเคไหมหลังจากนั้นนะครับผม ก่อนที่น้องจะเปิดไพ่น้องๆทำการย้ำเหมือนเดิมเลยครับว่าก็ถามคนดูเลยนะครับว่าเมื่อกี้ตั้งแต่แรกเนี่ยเราสุ่มไพ่กันมาสิบใบใช่ไหมแน่นอนครับคนดูตอบว่าใช่ นะครับผมมีการแจกสลับเนี่ยไพ่มันเละเทะหมดเลยใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ แต่แล้วน้องก็พอหลังจากพูดใช่เสร็จนะครับผมตอนนี้คุณสลับเนี่ยคุณสลับเองใช่ไหมเขาบอกว่าใช่แน่นอนนะครับผมเราแจกสามกองทำกันเละเทะหมดแต่คุณเชื่อความบังเอิญไหม หรือเชื่อในเรื่องพรหมลิขิตเรื่องอะไรแล้วแต่น้องจะ present นะครับผมแล้วค่อยๆเปิดทีละใบครับใบแรก ace เขาก็จะงงๆนิดนึงยังไม่ค่อย get ว่าเอ๊ะทำไม ace แล้วทำไมเหรอ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็สิบแบบนี้ พอหลังจากที่เปิดสิบใบภาพในหัวเขาจะแฟลชขึ้นทันทีว่าเฮ้ย มันเรียงกันแบบนี้ได้ยังไงโอเคไหมครับ เพราะตอนแรกเนี่ยภาพที่เราใส่ภาพในสมองเขาเนี่ยมันเป็นภาพลักษณะแบบนี้มันเป็นภาพที่แบบว่าไพ่ขึ้นมาสิบใบเนี่ยมันขึ้นมาเละๆแบบเนี้ยมันขึ้นมาเละๆแบบเนี้ยน้องๆนึกภาพออกใช่ไหมเขาจำแบบนี้เขาไม่มีเวลามานั่งคิดเขาว่าไพ่ตรงนั้นอ่ะสิบใบมันมีหนึ่งถึงสิบโอเคไหมเขาก็จะมองว่าไพ่มันคละกันเละเทะนะครับผมก็ประมาณนี้ไม่แน่ใจว่ากลชุดนี้ง่ายพอที่น้องๆจะเอาไปเล่นกันหรือเปล่านะครับผมก็ กลชุดนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่างที่บอกข้อควรระวังชุดนี้ด้วยการที่เป็น easy trick อ่ะมันแทบจะ ไม่มีจุดที่เป็นระวังเลยดีกว่าโอเคไหมแต่ที่อยากให้ระวังเลยนะครับผมอยากให้ระวังในเรื่องการนำเสนอของกลมากกว่านะกลจะสนุกไม่สนุกไม่ได้อยู่ที่ตัวกลนะครับอยู่ที่การเล่าเรื่องโอเคไหมเพราะถ้างั้นถ้าน้องเล่าเรื่องดีน้องก็สามารถที่จะแสดงมายากลได้ดีเหมือนกันนะครับก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครชอบคลิปสอนมายากลง่ายๆประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Magic Bear ด้วยนะครับผมใครกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่มีอัพคลิปไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนคลิปรีวิวไพ่ใหม่ๆเนี่ยมันจะเด้งแจ้งเตือนหาน้องทันทีนะสำหรับ อี พี นี้นะครับผมฝึกกันเยอะๆนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe นะครับ